สวัสดีครับ มารีวิวตัวไฟฉาย T9 Gen ที่ 2 นะครับ วันนี้มีโอกาสออกมาต่างจังหวัดนะครับผมเลยเอาไฟฉายมา test นะครับ มาดูความสว่างของไฟฉายตัวนี้กันนะฮะว่าจะสว่างขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ซูม เข้าหาตัวนะฮะอันนี้คือสุดแล้วครับ นี่คือดันออกไปนะครับ ดันออกไปนะครับ นี่คือสว่างมากนะฮะ เห็นพื้นที่ ตรงนี้เป็นป่าในเขานะครับผม นะครับ ดูมันสว่างมากๆนะฮะ จะซูม เข้าไปลึก ลำแสงนี่พุ่งไกลมากนะครับ นะเห็นตีนเขาเลยนะครับผม ต้นไม้มืดๆนะฮะเห็นหมดเลยนะครับ รัศมีตัวนี้กว้างมากนะครับผม ทำงานด้วยกันมีอยู่ด้วยกัน5โหมดนะครับ หลักๆ โหมดแรกก็จะเป็นไฟสว่าง 100% นะครับ ตัวนี้จะสว่างหรี่อยู่ที่ 70% อันนี้จะหรี่ 50% ครับ อีกโหมดหนึ่งโหมดที่ 4 นะครับ จะเป็นไฟกระพริบ โหมดสุดท้ายจะเป็นโหมด ขอความช่วยเหลือนะครับ SOS นะครับผม กดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาที่โหมด 100% เหมือนเดิมนะครับ นะฮะตัวนี้สว่างมากๆนะครับผม นะ โชว์ต้นไม้นะครับ